ต่อไปสังขาร มีคุณไหมคะ เวลาคิดเรื่องดีๆเนาะปรุงแต่งดีๆก็ดูดีมีคุณ แล้วโทษมันล่ะคะป้าโทษบางทีสังขารมันชวนทำชั่วคิดชั่วได้หน้าตาเฉยอะฮะ จนงงว่าให้เราคิดชั่วได้ขนาดนั้นเลยเหรอ เฮ้ยทำไมเราคิดได้ขนาดนั้นเฮ้ยทำไมเราพูดได้ขนาดนั้นเฮ้ยทำไมเราเลวได้ขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นเรื่องของสังขารไง ก็เริ่มเห็นคุณเห็นโทษแล้วก็เริ่มเห็นอุบายสลัดออกจากขันธ์ห้าว่าอ๋อ ไอ้สังขารไม่ใช่เรานี่ไม่ใช่ของเรานี่แล้วไม่มีเราในโลกนี้ไม่มีเราในโลกอื่นไม่มีเราในระหว่างโลกไหนๆก็จบก็ไม่ต้องมีเรามาละมาวางอะไร เห็นมันดับก็เลยอยู่กับมันแบบเองตายเมื่อไหร่เองก็จบกันเมื่อนั้นนะฮะให้เหมือนดับเปลวไฟอะฮะ ดับแล้วจบนะอย่าเอาเปลวไฟไปต่อเทียนอันอื่นอีกเข้าใจไหมอย่ามีความพอใจ ภพชาติต่อไปอย่ามีความเพลิดเพลินในภพชาติต่อไปอย่ามีความติดอกติดใจในภพชาติต่อไป อย่ามีความอยากได้ภพชาติต่อไปอย่าอุปทานเอาขันธ์ห้ามายึดเป็นเราที่จะเกิดในภพชาติต่อไปแล้วคุณจะจบ พอตายก็จบอาตายก็ตายไปแล้วอายตนะดับหมดแล้วเด้อเหมือนอะไรคะ เหมือนหม้อเนี่ยฮะเวลายกขึ้นตั้งไฟ ต้มน้ำเดือดๆมีความร้อนไหมคะ พอเรายกหม้อออกจากเตามาวางบนดินเนี่ยความร้อนหายไปไหมคะแต่หม้อยังอยู่ไหมคะ
อยู่
อุปมานี้ฉันใด ร่างกายเหมือนหม้อยกขึ้นตั้ง เตาไฟเตาไฟคืออะไร คืออายตนะภายนอกภายในกระทบกันแล้วมีระบบประสาท spark ตึ๊กตักตึ๊กตักก็เกิดไฟราคะโทสะโมหะเร่าร้อนแล้วก็ไฟเกิดไฟแก่ไฟป่วยไฟตายแล้วก็ถึงเวลาตายแง่ง ก็เหมือนกับยกหม้อออกมาตั้งบนดิน เวทนาก็หายไปสัญญาก็หายไปสังขารก็หายไปวิญญาณก็หายไปเพราะเป็นเพียงนามธรรม แต่รูปธรรมค้างอยู่บนโลกนี้ เสื่อมพังผุไปเพราะฉะนั้นจึงเห็นว่าไม่มีเราในโลกนี้ไม่มีเราในโลกอื่นไม่มีเราในระหว่างโลกไหนๆก็ถึงที่สุดแห่งทุกข์เสวยเวทนาในชาตินี้แต่ไม่มีกิเลสเสวยเวทนาสุขก็เฮ้ยสุขเวทนาเท่านั้นเองเฮ้ยทุกขเวทนาเท่านั้นเองอุเบกขาเวทนานั่นเองเวลามันจำมามันแค่ความจำแล้วเปลี่ยนได้ข้อมูลเปลี่ยนก็เปลี่ยนได้ ความคิดก็รู้แค่ความคิดเปลี่ยนได้ได้ข้อมูลอย่างนี้มันก็เลยคิดอย่างนี้ค่ะขอโทษค่ะขอโทษได้ขอบคุณได้ แล้วก็รู้คุณคนว่าโอ้ท่านมีประโยชน์กับข้าพเจ้ามากท่านทำให้ข้าพเจ้าคิดเป็นท่านมีคุณกับข้าพเจ้าอย่างยิ่งรู้คิดเป็นแต่ก็รู้ว่าความคิดก็ดับก็ไม่ใช่ของเราและเราไม่ได้เป็นผู้คิดและความคิดไม่ได้เป็นคนอื่นของเราด้วย ก็เลย สบายใจว่าไม่มีเราและไม่มีอะไรเป็นของเราเวลาจะตายก็วางได้หมด เหมือนพอตายก็เหมือนกับยกหม้อออกจากเตาก็เหลือร่างกายตายอยู่บนโลกนี้แต่นามธรรมก็ดับหมด ก็เข้าถึงความดับว่า ความดับคือพระนิพพานคือไม่มีกองทุกข์ใดตั้งในใจอีกต่อไปไม่ยึดมั่นถือมั่นกองทุกข์ใดเป็นเราเป็นเขาอีกต่อไป